ยมาตะกุสเลนะยันตัง สันตัง ปะทัง อะภิสะเมจะ สักโก อุชุ จะ สุหุชู จะ สุวะโจ จัสสะ มุทุ อะนะติมานี สันตุสสะโก จะ สุภะโร จะ อัปปะกิจโจ จะ สัลละหุกะวุตติ สันตินทริโย จะ นิปะโก จะ อัปปะคัพโภ กุเลสุ อะนะนุคิทโธ นะ จะ ขุททัง สะมาจะเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปะวะเทยยุง สุขิโน วา เขมิโน โหตุ สัพเพ สัตตา ภะวันตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณะภูตัตถิ ตะสา วา ถาวะรา วา อะนะวะเสสา ทีฆา วา เย มะหันตา วา มัชฌิมา รัสสะกา อะนุกะถูลา ทีฆา วา เย จะ อะทิฏฐา เย จะ ทูเร วะสันติ อะวิทูเร ภูตา วา สัมภะเวสี วา สัพเพ สัตตา ภะวันตุ สุขิตัตตา นะ ปะโร ปะรัง นิกุพเพถะ นาติมัญเญถะ กัตถะจิ นัง กิญจิ พยาโรสะนา ปะฏิฆะมัญญา นาญะมัญญัสสะ ดูขะมิจเจยะ มาตายะถาปิยา ปุตตัง อายุสา เอกะปุตตะมัง รักเข เอวัมปิ สัพพะภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง พุทธัง อโธ สะ ติริยัญจะ อะสัมปาทัง อะเวรัง อะสะปาตัง ติฏฐัญจะรัง นิสินโน วา สะยาโน วา ยาวะตัสสะ วิคะตะมิทโธ เอตัง สะติง อะธิฏฐายะ พรัหมะเมตัง วิหารัง กิลมะหุเกเน จานุปะกัมมะสีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุวินัยยะเกตัง นะหิ อุปปะสายะปุระเร สาธุ สาธุ แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ สัพเพสัตตา สทาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด อธิษฐานขออโหสิกรรมนะครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วม ทำสมาธิเพื่อสะสมบุญ สะสมพลังจิต เพื่อได้ มีการพักผ่อน ในจิตในใจของเรานะครับ ที่เราได้ตากตำทำงานหนักมาทั้งวัน เจอกับปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มากมาย ทุกอิริยาบถนะครับที่เราได้สัมผัสมา ก็ได้มาพักผ่อนจิตผ่อนใจในการที่เราได้เข้ามา ทำสมาธิ ที่จะได้พักจิต เป็นการเบรกจิตนะครับ ทั้งวันทั้งวันเราใช้ แต่พลังงานนะครับ แล้วก็ได้มาพักจิตพักใจกันในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านครับ อนุโมทนาสาธุครับ